Music Update.
สมายเขินกุ๊กกิ๊กตั้มดีใจหนังใกล้ฉาย สวัสดีค่ะ คุณกำลังชมรายการ Music Update ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music นะคะสำหรับในจอละครเรื่องฝันเฟื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ สมายโสระยาก็บอกว่ากับตั้มวราวุธเนี่ยไหลลื่นเข้ากันสุดๆ เริ่มต้นเรื่องเป็นคู่กัด แต่พอถ่ายไปเรื่อยๆ กลับต้องมาตกหลุมรักกันเอง เลยต้องมีฉากกุ๊กกิ๊กมาให้ได้ฮากันตลอด จนเกินคำว่าเขินไปแล้วล่ะค่ะ
เป็นคู่กัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังๆก็จะแบบมีแบบกุ๊กกิ๊กเอ๊ะฉันหวั่นไหวกับเธอนะอะไรแล้วแล้วการที่จะมาเล่นรักกันกับพี่ตั้มนี่คือยากมาก คือมันจะต้องมีแบบฉากแบบเอ้ยแต่เอ้ยมองตาอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขินมาเขินมาเวลาเล่นแบบว่าบทกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เขิน มันมันเลยคำว่าเขินนะมันเป็นคำว่าแปลกๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าประมาณนี
เออ้ใช่ค่ะ
แต่เขาก็แบบขาฮานะไม่หลุดขำบ้างหรอ
ขาฮาคือเขาก็จะหลุดเราเราก็จะหลุดเขาเพราะนั้นมันต้องแบบมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็เล่นแบบเล่นฮาเหมือนกันเขาก็เล่นฮาเหมือนกันเราก็เลยกลายเป็นแบบ มันเลยเป็นสมาธิต่อกันแล้วมันก็เลยแบบไม่ขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบนอกบทแม้เล่นกันเองอะไรเงี้ย
มันก็มีบ้าง
ผู้กำกับก็ชอบ
ชอบค่ะชอบชอบแบบขายทีไรก็เอาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าต้องมีคนอยากจะเตะหนูแน่ๆเลยอ่ะในละครเรื่องนี้เพราะว่าหนูค่อนข้างที่จะแบบว่าหน้าหมั่นไส้มากเลยคือแบบเราดูตัวเองเลยรู้สึกแบบโอ้ยอีกุ๊กกิ๊กมันทั้งเยอะทั้งเวอร์ทั้งอะไรหลายๆอย่าง
นอกจากละครแล้ว สิบสอง สิงหาคมนี้หนังเรื่องแผลเก่าก็จะเข้าโรงฉาย สมายบอกว่าดีใจมากๆที่ผลงานที่ทุ่มเทมาตลอดจะได้ออกมาให้ทุกคนได้ชมแล้วค่ะ
ดีใจอะค่ะพูดเลยว่าดีใจคือตอนนี้ก็กำลังรอให้มัน on air ค่ะคืออยากให้ใครเห็นเห็นผลงานที่เราตั้งใจทำมากคือแบบใช้เวลาทุ่มเทกับมันแบบตื่นมาซ้อมตั้งแต่บ่ายบ่ายโมงถึงห้าทุ่มกลับบ้านนอนตื่นมาซ้อมตั้งแต่บ่ายโมงห้าทุ่มคือมันใช้ระยะเวลาแบบนี้เป็นเดือนนะคะแล้วก็เลยอยากแบบอยากให้ทุกคนได้มาดูความตั้งใจของพวกเราเพราะว่าพวกเราทุกคนแบบตั้งใจกันมากแล้วอยากจะบอกว่างานหม่อมละเอียดละเอียดแบบละเอียดมากค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีคนไหนสนใจมอบโอกาสในการทำงานให้กับสมายก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Exact เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถอัปเดตข่าวได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิกอัปเดต แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Music Update ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music สวัสดีค่ะ